อาถรรพ์กรุสมบัติวัดราชบูรณะ เชื่อกันว่า พระปรางที่เก็บสมบัติ วัดราชบูรณะถูกสร้างขึ้นในสมัย พระเจ้าสามพระยา ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเจ้านครอินทร์ได้สวรรคต พระเจ้าอ้ายพญา ได้ยกพลโยธาเข้ามาหวังจะครองราชสมบัติ ขณะที่เจ้ายี่พญา ก็ยกพลเข้ามา ด้วยหวังในพระราชบัลลังก์เช่นกัน สองพระองค์ทรงช้างได้ทำยุทธหัตถีต่อกัน ต่างฟันพระแสงคอง้าว ต้องพระศอขาดพร้อมกัน สิ้นพระชนทั้งสองพระองค์ เจ้าสามพระยาซึ่งเป็นน้องเล็ก จึงได้รับการอัญเชิญจากชัยนาท ให้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ยังนครศรีอยุธยา พงศาวดารกล่าวว่าเจ้าสามพระยาได้ขุดพระศพของพระเชษฐาทั้งสองของพระองค์ ขึ้นถวายพระเพลิง จากนั้นโปรดให้สร้างพระอารามขึ้นณที่นั้น พระราชทานพระนามว่า วัดราชบูรณะและให้ก่อพระเจดีย์สององค์ ไว้ที่เชิงสะพานป่านฐาน และทรงโปรดให้สร้าง พระปรางองค์ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งองค์ ใต้ฐานพระปราง มีห้องใต้ดินลึกลงไปสามชั้น ให้เป็นที่เก็บสมบัติเพื่อให้สมพระเกียรติกับพระเชษฐาทั้งสอง จึงบรรจุพระพุทธรูปทองคำและเครื่องราชมงกุฎทองคำพร้อมทั้งพระแสงดาบอาญาสิทธิ์และพระเครื่องอีกมากมาย เพื่อให้สมพระเกียรติ ถวายเป็นพุทธบูชา คนโบราณถือกันว่าการบูชาด้วยของมีค่าอันประณีต เป็นการสืบทอดพระศาสนาตามหลักความเชื่อที่สืบต่อกันมา หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้กับพม่าไป เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน อยุธยา ไม่สามารถกลับคืนความสวยงาม อย่างเช่นที่เคยได้ เหลือทิ้งไว้แต่ซากปรักผักพัง ถูกปล่อยทิ้งให้ทนแดดทนฝน ผ่านวันเวลาอันยาวนานกรุงศรีอยุธยาถูกทิ้งร้าง จนไม่เหลือสภาพ นครที่เคยรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ มีแต่เถาวัลย์ต้นหญ้าเกาะกันเต็มพระเจดีย์ไปหมด ผู้คนส่วนใหญ่ ต่างย้ายถิ่นฐานไปยังที่ที่มีความเจริญกว่าปล่อยทิ้งกรุงศรีอยุธยาไว้ข้างหลัง ให้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เจดีย์ สถูปต่างๆได้ถูกขุดค้นหาสิ่งมีค่า จากนักล่าสมบัติ พระนครศรีอยุธยาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ถึง สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ นั้นเรียกได้ว่า พอเย็นมา แทบไม่มีผู้คนอยากจะผ่านเส้นทางนี้ เสียงเลื่องลือปากต่อปาก บอกว่า สถานที่กรุงเก่าแห่งนี้ มีดวงวิญญาณหลายหมื่นหลายแสนดวง ร้องโหยหวนรันจวนใจ ให้ขนลุก ใครที่ต้องใช้เส้นทางนี้ ก็จะได้กลิ่นคาวเลือด ฟุ้งทั่วสถานที่ไปหมด บางทีก็มาให้เห็นกลางวันแสกๆ บ้างก็มีเสียงร้องทัก บางที ก็เป็นเสียงคนสู้รบกัน มีเสียงดังอึกทึก พอเข้าไปดู ก็ไม่มีอะไร ว่างเปล่า ใครก็ตาม ที่คิดลองดี ลักลอบขโมยสมบัติ ส่วนมาก ไม่บ้านแตกสลายขาด ก็เสียสติ ชีวิตหาความเจริญมิได้ โดนผีชาวกรุงเก่าเล่นงาน จนเป็นบ้าเสียสติไปก็หลายคน ถ้าจะพูดเรื่องความหลอน สมัยนั้น กรุงศรีอยุธยา แทบไม่ต้องเลือกสถานที่ว่าที่ไหนผีดุ เพราะที่แห่งนี้ เก็บซ่อนแรงแค้น แรงอาฆาต การถูกกระทำย่ำยี โดนฆ่าแกงอย่างผักปลา ดวงจิตจึงไม่ไปผุดเกิด วนเวียนอยู่แบบนี้ จนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร มีคนเล่าว่า พอหกโมงเย็นไปแล้ว อยุธยา จะเหลือแต่ความเงียบวังเวง มีแต่ความโหยหวน หวีดร้อง ตามลม ชวนให้ขนลุก เคยมีคนเก่าแก่เล่าว่า มีคนมีวิชา จะมาขุดเอาสมบัติตามกรุต่างๆ ก่อนที่จะขุดกรุนั้น ทุกคนก็จะต้องเสี่ยงทายด้วยการจุดธูป หากธูปเสี่ยงทายนั้น ไหม้ไม่หมด ก็จะลองขอใหม่ หากไม่ติดอีก ก็ต้องแยกย้ายกลับบ้าน หากดื้อรั้นไม่สนใจธูปเสี่ยงทายแล้วก็ จะเกิดอาถรรพ์เข้าตัว จะมีกลิ่นสาบสาง ลมแรง ฟ้าร้อง บางคนลงมือขุดไป ได้แค่สามสี่ครั้ง ก็เกิดอาการลมชัก ล้มทั้งยืน มีอาการผีเข้า บ้างก็จะเห็นเป็นชายแต่งชุดโบราณ หน้าตาดุดัน ถือดาบมาจะเอาชีวิต หากไม่มาขอขมาแต่งขันธ์ห้า ให้ถูกต้องตามธรรมเนียมแล้ว ก็จะต้องเป็นบ้าเสียสติ บ้างก็ถึงตาย โดยไร้สาเหตุ ครั้งสมัยยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายก ได้นำคณะทูตจากพม่า เยี่ยมชมอยุธยาที่วัดราชบพิตร ตอนนั้นยังทรุดโทรมไม่ได้บูรณะ เมื่อเข้าไปในอุโบสถเก่า พวกทูตานุทูตของพม่าได้มองขึ้นไปที่พระประธานที่ชำรุด ทุกคนต่างตกใจ ส่งเสียงหวีดร้อง เพราะได้เห็นภาพคนกำลังรบกัน เตรียมที่จะพุ่งหอกดาบ มาอย่างตน ต่างก็ต้องรีบวิ่งออกมาจากพระอุโบสถเก่า ด้วยความหวาดกลัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย ได้เกิดข่าวใหญ่ หนังสือพิมพ์รายวันทุกฉบับต่างรายงานข่าวว่า มีคนกลุ่มหนึ่ง ได้ลักลอบขุดกุวัดราชบูรณะแห่งนี้ และขนสมบัติล้ำค่าออกไปจากกุ ขโมยกลุ่มหนึ่ง ขุดลงไปพบห้องลับใต้ดิน ในพระปรางวัดราชบูรณะ ขนสมบัติล้ำค่าที่เก็บไว้ในนั้นออกไป มีเครื่องราช ที่ทำด้วยทองคำ น้ำหนักราว หนึ่งพัน กิโลกรัม และพระพุทธรูปทองคำ พร้อมด้วยพระเครื่อง โจรจึงนำไปขายที่ร้านทอง ในตลาด ร้านทองเหล่านั้น ต่างต้องเปิดเตาหลอมทั้งวันทั้งคืน ก่อนตำรวจจะมาตามพบ สมบัติทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กลับคืนมา แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีคนเล่าว่ามีคนเหมือนเสียสติ นำดาบพระแสงอาญาสิทธิ์โบราณ มาร่ายรำในตลาดหัวลอ ตำรวจจึงไปตรวจสอบพบว่า เป็นพระแสงดาบทองคำโบราณ จึงนำตัวมาสอบสวน พบว่าเป็นพวกลักลอบขุดกุ จึงออกติดตามส่วนที่เหลือกลับมา แต่ก็ได้เพียงบางส่วนเท่านั้น อาถรรพ์สมบัติของแผ่นดินมักเกิดขึ้นกับผู้ที่บังอาจก้าวล่วง ลักลอบ เพื่อนำมาเป็นของตน สมบัติเหล่านี้ มักมีผู้เฝ้าที่เรียกว่าปู่โสม ซึ่งอาจเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของสมบัติ หรือเป็นข้าทาสบริวาร ที่ได้สังเวยชีวิต ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้กระทำความผิด ได้ทั้งหมด ประมาณสิบกว่าคน ไม่รวมคนที่รู้เห็น ร้านทองที่รับซื้อของโจรนั้น ทุกร้าน ถูกไฟไหม้เผาจนไม่เหลือซาก สืบค้นจากข้อมูล พบว่าชีวิตของบุคคลที่ลักลอบขุดสมบัติวัดราชบูรณะ ในครั้งนั้น ส่วนมากชีวิตหาความเจริญไม่ได้ ส่วนใหญ่ จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรทั้งสิ้น ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ คือสมบัติต้องห้ามของพระมหากษัตริย์ ที่มักมีคำสาป แรงอธิษฐาน คำสาปแช่งของคนโบราณ สมบัติ ที่มีแต่เจ้าของเท่านั้น ที่จะแตะต้องได้ ดวงจิตทุกดวง แรงอธิษฐาน ความแค้นของดวงวิญญาณ ที่อยู่มายาวนานถึงเจ็ดร้อยปี ได้พิสูจน์ให้รู้เลยว่า ยังมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้อีกมากมายบนโลกใบนี้ หากเราทั้งหลาย ได้ทำบุญร่วมกุศลครั้งใด ก็อย่าลืมน้อมจิตอุทิศบุญกุศลนั้น ให้กับเหล่าบรรพชนชาวสยามทั้งผองด้วยเถิด